ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยววันนี้เรามาแกล้งเมียกันครับ ปกติเมียจะต้องตื่นไปซื้อของประมาณตี 3แต่เวลาตอนนี้มันประมาณ 20:30 กว่าๆเดี๋ยวผมจะปรับนาฬิกาใหม่ให้เป็น 02.59 น.แล้วก็ปลุกเมียให้เมียตื่นมาซื้อของกันเดี๋ยวเราไปดูกันไปกันเลยไปกันเลย เดี๋ยวเรามาแกล้งเมียกันครับ นี่ครับ ตอนนี้เวลา 20:30 กว่าๆเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเวลาให้เป็นตี 3นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นตี 3 ตี 3เราไปดูกัน
Okay. Yeah.
3แล้ว
เออทำไมเร็วจังอะ
หลับไปเลย โอ้เองนอนตั้งแต่กี่โมงอะ ปลุกให้ไปอาบน้ำก็ไม่ไป
เอ็งปลุกตลอด
โอ้โหเขาเรียกจนบ้านจะถล่มลงไปเก็บรถมาแล้ว
ตี 3แล้ว
นอน <laughs> นอนตั้งแต่กี่โมง โอ้โห ไฟเอ้ย จะบ้าหาอะไรล่ะ เอ็งนอนตั้งแต่กี่โมงนะประสาทแล้ว เอาจะไปซื้อของปะเนี่ยจะนอนต่อ อาบน้ำอาบท่าตั้งแต่เที่ยง โอ้ย ไปเลยปะเนี่ย นะ อ้าว จะไปไหมเนี่ย
เพิ่ง 20:30
2 ทุ่มหาเลยล่ะ
งานโทรศัพท์มาให้กูดู
ไม่ต้องมายุ่งกับกู ไป ล้างจานเดี๋ยวไปซื้อของอ่ะ เอา เขานอนแล้วนะอย่ามาปลุกนะ ดูนาฬิกาดินะมัน 3 ทุ่มตี 3แล้วน่ะ ไม่ซื้อใช่ไหมของอ่ะ ทีวีมันย้อนหลังอยู่
ถึงเรียนเนี่ย
ขอโทษขอโทษ